So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 647 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 647 วันนี้ก็คือ เก้าพีพี เมื่อน้องพีพีโผล่มาเซอร์ไพรส์พี่เก้าพี่เก้าเขินจนเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่เลยล่ะค่ะ ค่ะวันนี้เป็นวันงานที่เก้านพเก้าจะส่งมอบ photobook ให้กับแฟนคลับกับมือตัวเองค่ะทุกคน แล้วตอนที่เก้ากำลังมอบ photobook ให้แฟนคลับอยู่นั้น จู่ๆน้องพีพีก็โผล่มาเซอร์ไพรส์พี่เก้าถึงที่งานเลยล่ะค่ะคุณขา
แอบยิ้มทุกครั้งที่เห็นแจ้งเตือนเป็นชื่อของเธอแอบเขิน
ตายแต่ตายแค่เสี้ยววิก็ฟินเกิน คือไม่ใช่เซอร์ไพรส์แค่เก้าเท่านั้นนะคะ ยังเซอร์ไพรส์แฟนคลับในงานมากๆอีกด้วย แล้วก็เป็นวินาทีที่ฟินที่เขินสุดๆ แล้วคนที่เขินกว่าแฟนคลับ เขินจนหูแดงยิ้มจนแก้มแตก แล้วก็เขินจนเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่ก็คือเก้านพเก้าค่ะทุกคน โอ้ my god พอแฟนคลับพากันแซวพ่อก็รีบบอกว่าอย่าแซวเพื่อนทันที อาจารย์เขินจนไปไม่เป็นสวมบทดุแก้เขินซะเลยงี้ แล้วธีมชุดวันนี้คือ feel แฟนอะไรขนาดนั้น คือสี match กันเกิน นี่ตั้งใจหรือบังเอิญกันแน่คะคุณขาตายแต่ตายกำลังใจคนสำคัญมาเนี่ย เก็บอาการไม่อยู่เลยนะพ่อ แบบนี้มองจากดาวอังคารยังรู้เลย ว่าน้องพีพีคือคนพิเศษที่มีผลต่อหัวใจของเก้านพเก้าจริงๆว่าไหมคะค่ะและตอนที่เก้าจะลงไปพักในช่วงเบรกแรก ทางทีมงานก็ให้น้องพีพีขึ้นมามอบกระเช้าดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีกับพี่เก้าแล้วพ่อก็คือเสียอาการอีกรอบจ้ะแม่
ได้เลยครับเชิญครับ โอเคครับอ้าวขอเสียงตบมือ ดังๆอีกครั้งครับให้กับพี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
ไม่รู้มาก่อนเลยว่าน้องจะมา
สาบานว่าตายฟรี
นม
ไม่มีอะไรไม่ต้องมายิ้มอย่างนี้
หูอื้อฮะ
สุดท้ายนี้เดี๋ยวจะได้ไปพักแล้วเพราะเดี๋ยวเราต้องไปเจอกับรอบที่2 ต่อ
รอบแรกเนี่ยหรือว่าเดี๋ยวรอส่งกันก่อน ครับแต่ให้อนุญาตคนที่จองตั๋วกลับบ้านหรือว่ามีไฟบินหรือว่าอะไรกลับก่อนได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เดินทางมาเที่ยวหากันวันนี้นะครับ ดีใจมากๆเลยครับ พี่ก้าวอยู่ทางนี้ครับ แซวเล่นแซวเล่นเฉยๆ พีพีมารับ photobook ก่อนเร็ว
ขออนุญาตทุกคนเลยครับผมคิดว่าแบบ VVIP กันไปเลย
ไม่มี VIP ทั้งนั้นนะรับที่เดียวเหมือนกันครับ ฝากดูแลด้วยครับ
หมายถึง photobook นะครับ
เวลาไม่มีอะไรทำก็เปิดดูฮะ เป็นไร
อย่าถามว่าเขาเลิฟเป็นอะไรคุณเป็นอะไรตอนเนี้ย เอาซะผมไม่กล้าขึ้นเวทีเลย มาเดี๋ยวผมให้คุณไปพักจริงๆแล้วเพราะเดี๋ยวรอบ2เรามาเจอกันวันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับรอบแรกครับขอบคุณครับ
โอ้ยพอน้องจะไปก็รีบเรียกน้องขึ้นมารับ photobook ทันทีเลยนะ คือไม่อยากให้น้องกลับใช่ไหมล่ะ แล้วมีการพูดเป็นนัยๆว่าให้รับ photobook ไปดูแล คือให้รับ photobook ไปดูแล หรืออยากให้น้องรับตัวเองไปดูแลกันแน่จะพอ แล้วก็ยังบอกน้องอีกว่าว่างๆให้เปิดดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยงานนี้ฮีเสิร์ฟสุดๆ จีบแบบไม่มีคำว่าจีบ เตาะแบบมีชั้นเชิง แต่ไม่ว่ายังไงก็ยังเก็บอาการไม่มิดอยู่ดี พอคุณเอ้ยอาการชัดขนาดนี้ เมื่อไหร่จะเปิดตัวสักทีละคะเนี่ย
เดี๋ยวไปเล่า photobook ให้น้องฟังก่อน
โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
เลย
กินข้าวยัง
ไป ภูพี่เก้าอยู่นี่
พักนานไหม
ไอ้เจ้าภูมา <laughs> ฮะ เดี๋ยวเอากล้องใหญ่ฉันมา เดี๋ยวเอากล้องใหญ่แป๊บนึง เจสซี่ถือเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปกล้องใหญ่ ถ่ายรูปน้องพีพีกับก้าวหน่อยมาตรงนี้เลย มา พีพีมา
พี่ก็จะแสดงความยินดี
โอ้ยไม่เป็นไร
เอากระถางเอากระถาง
ต้นเงินต้นทองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ของจริงใช่ไหมที่พี่ไม่ได้จับ
ไปเอาตรงศาลพระภูมิหน้ามา
ของจริง
มา
อย่าลืมปลาหมึกอย่าลืมปลาหมึกยูนิคอร์นนะ
พี่บังแล้วบอกนะ
ต้นไม้อยู่ไหนอะ
ขอตะเกียงหน่อยครับ
เอาว่าได้ไง
ขอตะเกียงหน่อยครับ
เอาเลยเอาเลย
อย่าลืมปลา
ขอตะเกียงหน่อยครับขอตะเกียงหน่อย
เอาพี่ออกหมดเลยอะเลยเหรอ
TikTok Universe ต้องมานะครับ
หรือว่าจะเอาข้างในไหมข้างในอ่ะ
ขอปลาวาฬครับขอปลาวาฬ
สวยแต่มัน
ปลาวาฬครับปลาวาฬ
ใส่ได้สวยมาก
เอาไหม
ตรงนี้ตรงนี้
ปลาวาฬ
ถ้าพี่รอพี่
อ๋อ
โอ้พี่อยู่เยอะมากพี่ทำเยอะ
พี่ ยืนพิงสีแตก บางสีแตก
อ๋อแป๊บนึงนะ
เฮ้ยระวัง
เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม อุ้ยสวยเอาใหม่แต่หลับตาแป๊บนึงหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอาเมื่อกี้เปลี่ยนฮะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ทำไมหนึ่งสองสามพี่จังหวะ
ขอดูรูป
กล้องมันไม่ตรงกันเลย
ยิ้มเห็นมาหรือไม่
พี่หลับตาทุกรูปบอกเลย
เอาเดี๋ยว
เอาใหม่
ขอใหม่
เอาใหม่ ใหม่
วันนี้พี่ใส่ส้นสูงด้วย
หนึ่งสองสาม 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 ขอไม่เอามีดอกไม้ด้วยได้ดอกไม้ได้ละ
ขอบคุณมากนะพี่ขอบคุณมากนะ
หนูสุดๆได้ไม่เป็นไรเลย
กล้อง
ขอ TikTok Universe หน่อยนะครับ
ใช่ใช่ดีมากลูก มาขอแบบเท่ๆขอแบบนิดหนึ่งเผื่อเอาไว้ใช้งานหนึ่งสองสาม อุ้ยสวยมา หนึ่งสองสาม ปิดตาได้เลยนะหนึ่งสองสาม เนี่ยนะหนึ่งแม่
ทำไมมันจังหวะกล้องครับ
หนึ่งสองสามค้างไว้ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวต่อจะเป็นหมูบี
หนึ่งสองสามค้างไว้จ้า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมาหนึ่งสองสามค้างไว้ขออีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคพี่เอไป
อ่ะขอ
สวย
คนดู2,300
โอ้
กดได้เปล่ากดได้กดได้
ยิ้มทำไม
ขอแบบ
ชุด match กันมาก
เออ
หนึ่งสอง หนึ่ง
ว้าว
หนึ่ง
ไม่รู้จะทำอะไร
เดี๋ยวนะพี่
หูพี่ก้าวแดง
มาสอง
พี่ก้าวเขินครับ
ใช่
พี่ก้าวทำทรง
หนึ่ง จะกดไม่ได้ไงพี่
ก็ทำท่าไง
หนึ่งสอง
พี่เอก็ต้อง
ที่สุดแขนแล้ว
ไม่หมายถึงว่าพี่เอก็ต้องหลอกให้
นี่ไง
พี่เอเตี้ย
หนึ่งสอง
TikTok Universe ต้องมาแล้วครับ
โอ้สี่
เฮ้ยนี่ขอนี่
เออนี่น่ารัก
หนึ่งสอง
เออยังไม่ได้ถ่ายมีดอกไม้เลย
ขอยูนิคอร์นหน่อยค่ะ
เฮ้ยนี่มาสวย
ขอยูนิคอร์นหน่อยนะครับ
TikTok Universe ต้อง
ใจเดียวตะเกียงก่อนก็ได้ครับ
มา
นะ
นี่
หนึ่งสองสาม มันดึงได้ไหม หนึ่งสองสาม
หัวใจ
หัวใจมาเลยครับ
อะไรเนี่ย
อ๋อนี่คือไลฟ์ TikTok อยู่ใช่ไหมที่มาขอตะเกียง คุยกับตะเกียง
ไม่ใช่ อ่ะลูก
คน
สวย
มากครับ อันนี้พี่ต้องเอาไปลงกระถาง
รูปสวยมาก
หรือว่าอ๋อ
พี่เอหน้าเด็กมากเลยครับ
ใช่
พ่อหลวงคนดูเยอะมากเลย
จริงเหรอกี่คนกี่คน
2,000 กว่า
โอ้2,200เลย
TikTok Universe ต้องมา
ฮะ
เมื่อกี้คนส่งเยอะอยู่นะ
สิงโต
ขอสิงโตได้ไหม ทุกคนขอสิงโตได้ไหม
จับมือกันหน่อยโห
สวย
เมื่อกี้พี่ไม่เห็นพี่เอมาแสดงความรักอยู่ด้านหลัง
ไว้แรงมาก
พี่ก้าวกระถางต้นไม้
คนเลยส่งหัวใจให้
ใช่คนเลยแบบไม่หยุดเลยตอนเนี้ย
มันบังนะ
โอ้
หนึ่ง
ทุกคนขอ TikTok Universe
เออฮอปดิฮอปดิ
ฮอป
โอ้โห
บอกคลินิกอยู่ข้างล่างคลินิกอยู่ข้างล่าง คลินิกอยู่ข้างล่าง พี่พรุ่งนี้เอา
ทำอะไรบ้างอ่ะ
มันสามารถเนี่ยสามารถไปใช้ได้ด้วยนะ
ใช่แต่เขาไม่ให้เรา photo card นะ
เดี๋ยวผมอันนี้ต่อ
ไม่อันนั้นเอาไว้สวิตช์เอาไว้ที่
นิดหน่อย ไม่เป็นไรพี่รอพี่ได้
มาหรือเปล่าเถอะ ไปให้เราไปพักไหมต้องรออยู่ใช่ปะ จะสำรอง จะสำรอง
ตอบเธอแล้วจะมีผัวแล้ว
คนกดไลค์เยอะนะ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้แหละ
moment คู่ครับ moment คู่
สวัสดีอ่ะ
พี่เอน่ารักมากค่ะ
แฟนพี่แฟนพี่
แฟนพี่
แฟนพี่หล่อมากครับ
พี่เอแต่งตัวน่ารักน่าเด็ก
ผมน่ารัก
แฟนพี่เอหล่อมากครับ
แสง แสงแสงอันนี้ถ่ายรูปเหรอ นี่ถ่ายคนสวยก่อนคนสวยก่อน อันนี้ ไม่สวยนะฮะทุกคนต้องเทียบดูนะอันเนี้ยไม่สวย อันเนี้ยเขาเรียกว่าสวยมาก อันเนี้ยสวยมากอันเนี้ย ไม่สวยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยไม่สวยค่ะ อันนี้สวยนี่ อันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวยอยู่แล้ว อันเนี้ย ไม่สวย น้องพีพีเดี๋ยวต้องไปแล้วจ้าสักพักเดี๋ยวต้องไปแล้ว ก็เดี๋ยวตอนที่ก่อนกลับก็สวัสดี bye bye กันก็ได้พี่เอ
ได้
พี่เอหน้าดีขึ้นนี่วะ
ใช่ ตั้งแต่ 4 SL4 ทุกคนมีอาวุธให้ไปทำด้วย
นี่นะฮะ
ถือของกิน bye bye ค่ะ
แข่งปากแข่งกัน
ฝากพี่ก้าวด้วยวันนี้หนูมายินดีพี่ก็จะได้ take time กับแฟนๆทุกคนค่ะ
เนี่ยเห็นปะปากสีสวยไหมปากสีสวยเหมือนกันเลยต้องเลมอนมีเท่านั้น
ค่ะ
อุ๊ยเมื่อกี้อะไรโผล่มา
หาอะไรอ่ะ
เมื่อกี้น่ะโผล่มาตรงกลางน่ะพระโผล่มาตรงกลางน่ะ
อ๋อพี่
แฟนของค่ายแฟนเจ้าของค่าย
อุ้ย ว้ายใครเป็นเจ้าของค่ายน่ะ คงโชคร้ายน่ะ
อุ้ยแม่อุ้ย อุ้ยแม่อุ้ย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
มีไฟจากข้างหลังให้ด้วย
ฮะมีไฟด้วย
มีไฟแบบ
นี่ โอ้ย
ไปเจอกันนะคะ
ไปเจอกันนะครับทุกคน
เอา เผื่อใครหิว
นี่ไงนี่ไง
พี่พีกินเผื่อแล้วค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปส่งน้องพีพีกันนะจ๊ะ ทุกคน ตอนนี้ SLC เดอะกี่ที่นั่งน้องพีพี
เหลือ8ทั้งหมด8ที่นั่งนะคะ ยังมีที่นั่งอีก8ที่นั่ง
8ที่นั่ง
ใช่
เพราะฉะนั้นทุกคน พันกว่าคนนี้ต้องรีบไปดูนะคะต้องรีบไปซื้อนะคะ8ที่นั่งนี้คือหาไม่ได้จากที่ไหนแล้วนะทุกคนใช่ไหม
ใช่
โอ้
ไปเที่ยวเกาหลีด้วยกัน
ใช่
ไปกินของอร่อยอร่อยด้วยกัน
ถูกต้องแล้วเราจะไปใส่ชุดฮันบกด้วยกัน ใคร
ใช่ไหม
ฮะ
มีใช่ไหมคะ
มีมั้ง แล้วเราเข้าไปเช่าเอา
อ๋อเอ๊ะชุดฮันบกมันคือที่หนูถ่ายลงปะพี่เอชุดฮันบกมันคือที่หนูเคยถ่ายลงไอจีปะใช่อันนั้นปะอันนั้นคือ
โอ้ ชุดเกาหลีอะชุดเกาหลี
ใช่อัน
ฮันบกฮันบก
ที่หนู
ใช่
ใช่ฮันบกฮันบก
อันนั้นคือฮันบกใช่ไหม
เดี๋ยวจะได้เห็นเลย9 วีฮันบก
พี่ไม่พี่ต้องใส่ด้วยนะ
แปดที่นะ
ไว้แรงมาก
แปดที่
พี่เอก็ต้องใส่นะ
นี่ไงเดี๋ยวใส่คู่รักคู่รัก
ไม่ พี่เอใส่ไม่ได้เพราะพี่เอเตี้ย
เนี่ยเดี๋ยวเป็นคู่รักเลย
ถ้าใส่นะคือผ้าลงไปข้างล่างเลยนะจะบอกให้
ชุดคู่รัก
เขามีทำผมให้ด้วยนะคะ
ใช่หมู่บ้านอะไรอ่ะหมู่บ้าน
ไว้
ฮันยกฮันไม่แน่ใจอ่ะ
โบราณ ใช่ ไม่แต่ที่วัดแถวๆที่โซลที่เราอยู่ก็มี
อ๋อ
โอเคอย่าลืมนะทุกคนถ้าใครอยากไม่อยากเห็นแค่รูป ถ้าใครไม่อยากเห็นแค่รูปต้องรีบนะฮะอีก 8ที่นั่งตอนนี้จนถึงประมาณกรกฎาเนาะก่อนกรกฎาด้วยซ้ำ
ใช่ ใช
ตอน่นี้ พฤษภา
ปิดมิถุนาปิดมิถุนา
มิถุนา เนาะแล้วก็มันปิดประมาณวันที่
มิถุนาประมาณ
ปิดเดือนมิถุนายนนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้จองให้รีบนะฮะ
แล้วเดี๋ยววุฒิจะรับปากว่าตอนน้องถ่ายฮันบกวุฒิจะไลฟ์ให้
โอเค
อะไรบ้างแปดที่นั่งแปดที่นั่ง
โอเค8ที่นั่งนี้ถ้าเกิดว่าเต็มเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะไลฟ์ตอนที่น้องใส่ชุดฮันบกให้
เออ
ชุดฮันบกไม่ได้หากันไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะทุกคนจะบอกให้ โอ้
แล้วก็จะได้ไปเดินตามแบบบริเวณรอบวังนะคะ
ใช่ ใช่ถูก
แล้วก็จะแบบมีกินหมูแบบหมูย่างเกาหลีด้วย
ใช่ทุกคนไม่ได้หากันง่ายๆนะจะบอกให้ ใส่ชุดฮันบกเนี่ย และทุกถ้าอยากเห็นสวยๆงามๆต้องพีพีกับก้าวเนาะแต่ถ้าอยากเห็นอะไรประหลาดๆนี่ ชุดฮันบก
บกเหมือนกันคนบก
ที่แบบ นี่นะฮะ
เฮ้ยทำไมถาม
ฮะ8 ที่
ไอ้ขำ
8ที่ <laughs> นั่งนะทุกคน8ที่นั่ง
ใช่ รับประกันความสวีท
ไว้แรงมาก
หมูหมี
ของบูบี
หมูหมี
พักก่อนค่ะ <laughs>
ไปกันเยอะๆนะคะ ได้ไปเที่ยวด้วยกันไปสนุกด้วยกัน ไปรับบรรยากาศดีๆด้วยกันทานอาหารอร่อยๆด้วย
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง อีก8ที่นั่ง
ไปแล้วอ่ะ
8ที่นั่งเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็เต็มอยู่แล้วแหละ พอถึงสิ้นเดือนนี้เต็มแน่นอนอีก8ที่นั่งนะทุกคนเนาะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
8ที่นั่งเอง 8ที่นั่งแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ใช่ ไปใช้ชีวิตด้วยกันกี่วันนะคะ
5 วัน
5 วัน
10 11 12 13 4 15ป่ะประมาณ5 วัน
ใช้ชีวิตด้วยกัน
ใช่ ถูกต้องถูกต้องโอ๊ย ไม่บูบียกเว้นนะ
ยูพียกเว้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแอบทำ
ค่ะ
บูบี
เก้า
มายัง
ไปห้องน้ำ ทุกคนนี่ ใช่คุ้มแน่นอนเต็มสิ้นเดือนนี้มีอะไรเป็นรางวัล ถ้าเต็มสิ้นเดือนนี้เป็น มีอะไรเป็นรางวัลเหรอ
ผู้รูปโพลารอยด์ให้แล้วกัน จากไอ้นี่ไหมรูปโพลารอยด์จากที่
แรงมาก
ฝรั่งเศสไหม
จะถ่ายรูปสีสวยจากฝรั่งเศสมาให้ดู
ใช่ให้ดูนะ
ใช่ นี่นะฮะพี่ก้าวห้องน้ำนานมากสงสัยปวดท้องแหละทุกคนใครที่ยังไม่มีโฟโต้บุ๊กนะสามารถไปซื้อที่หน้างานได้เหลืออีกประมาณ20กว่าเล่มเนาะใครอยากเข้าไปรับนี่เดี๋ยวน้องแต่น้องพี่จะกลับแล้ว
ใช่แล้วพี่ก้าวได้งับสักคำหรือยังอะคะเห็นยังไม่ได้กินข้าวเลย
เนาะ ฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ ส่งแม่ไปตามว่ะ
ส่งแม่ไปตาม
อีก20กว่าเล่มนะฮะ
นะเหลืออันนี้
เหลือกี่เล่มเหลือกี่เล่ม
เหลือ 20 กว่าเล่มครับ
20กว่าเล่มสติกเกอร์ล่ะ มาพี่มา นี่ไหนใครบอกว่า ไม่พอเพราะฉะนั้นต้องมาซื้อนะฮะ
อ่ะพี่ สแกน ดีใจจนมือสั่น
มือสั่นเลยใช่
มีใครซื้ออีกไหมจ๊ะ
มุงอย่างเดียวไม่ได้นะ สติกเกอร์
พ่อขาแม่ขามา
อะไรนะ ไม่เป็นไรอันนั้นให้
ฮะ
พี่ก้าวหนูรู้แล้วขอบคุณนะคะ
ครับผม ขอบคุณมาก กี่อันดีครับ
แรงมาก
2 อัน 300อันเดียว180ค่าสถานที่
ใครยังไม่ได้ซื้อ
รู้ไหมแผงข้างหน้าเนี่ย
นี่
ฝากเพื่อนฝากพี่ฝากน้อง ฝาก อาคุณป้า
พี่แตะหน่อยแตะหน่อย แตะ
แป๊บหนึ่งแซงแป๊บหนึ่ง
รับก่อนก็ได้ครับอันนี้180
ใครอยากได้สติกเกอร์
เนียนครับอย่าเนียน เคี่ยวนิดนึง
Photobook เหลือ 20 กว่าเล่มนะครับ ใครต้องการเพิ่มมาเลย ใครอยู่ในงานมาเลยครับ มาเลยมาเลยมาเลย 1,300 คนมาเลยครับ
1,299เลือกได้สองแบบว่าจะรับตรงนี้ ไปรับข้างใน หรือว่ารับตรงนี้แล้วก็เข้าไปรับข้างในอีกที เลือกได้ ถ้ากลัวศิลปินแค่ตรงนี้พอ
หน้าจอ หน้าจอต้องฝากเพื่อนซื้อนะฮะ ซื้อไม่ได้จ้า
ถ้าอยากเพิ่มความเหนื่อยให้ผมก็คือรับตรงนี้ด้วย แล้วก็เข้าไปรับข้างในอีกรอบ
มีคนในเนี้ยอยากได้ แต่ว่า
ได้โอเค
ต้องหาเพื่อนมาซื้อก้าวเนี่ย
นี่ครับ
เนี่ยเขาอยากได้แต่ว่า อ่ะสัก
อันนี้เดี๋ยวไปรับกับมือน้องเขา
อ๋อ
แล้วก็ไปดีลกับพี่วุฒิเอาเองว่าให้พี่วุฒิเอาไปให้
อันนี้ เออ
เวลาเจอพี่วุฒิข้างนอกก็
ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้
ยื่นสลิปให้
กวาง นี่นี่
ค่ะ
ครับผม
พี่เอาอีกหนึ่งเล่มเหรอ
นี่นะฮะนี่นะฮะ ถ้าเกิดใครอยากได้ต้องฝากเพื่อนแล้วแหละตอนนี้ ต้องฝากเพื่อนแล้วแหละตอนนี้
มีใครรับไหมครับ มีใครรับ
พี่ถ่ายรูปไปหน่อยจ้ะพี่ถ่ายรูปไปหน่อย เดี๋ยวเอาไว้ไปรับกับมือ พี่ถ่ายสติกเกอร์หน่อย
ได้ครับ
เอ้ยถ่าย
พี่เดี๋ยวพี่แบ่งให้เล่มละ10 บาท
สลิป
แป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อรับจากพี่เราค่ะ
แต่ พี่เติ้ล ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ตอนนี้เหลือ
นี่ครับพี่หมวก
อันนี้
ขอบคุณมากครับ
เออ
สู้ๆครับ
ยังมีอยู่นะคะ
แป๊บนะครับ
photobook นะคะใครยังซื้อแล้วรับกับมือน้องต่อแถวตรงนี้ได้เลยนะคะ อยู่ทางนี้จ้าไป
เธอเริ่มตรงนั้นข้างในกี่โมงอ่ะ
3
อ๋อ โอเค อีก10 นาที เดี๋ยวอีก10 นาทีข้างในนะฮะ เดี๋ยวอีก10 นาทีข้างในจ้า ใครอยากได้คู่เฮ้ย ใครอยากได้คู่อ่ะ เออ ใครอยากได้ photobook อีกเล่มหนึ่งมาเลยจ้า ยูเนียนมอจ้า ยูเนียนมอ ยูเนียนมอทุกคน อ่ะสติกเกอร์อยู่ตรงฝั่งโน้นเลยจ้า
ไม่มี พี่ก้าวยื่นให้หน่อย
โอ้ เดี๋ยวกันนะฮะ
อย่าเนียนนะอย่าเนียนนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่รับ
อีก10 นาทีนะครับทุกคน อีก10 นาทีนะครับ ทุกคนอีก10 นาทีนะครับ เดี๋ยวน้องพีพีไปก่อนนะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายน้องพี
เป็นไงคะทุกคน ฟินจนฮอปจนเหยินเลยไหมคะ คลินิกทันตกรรมใกล้ฉันมากตอนเนี้ยนี่ขนาดไม่ใช่งานคู่นะคะ ยังฟินแตกแตนซะขนาดนี้ ถ้าเป็นงานคู่จะฟินขนาดไหนไม่อยากจะคิดเลยล่ะค่ะ ค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินของ 9PP มาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครมีความรู้สึกมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ชมจะเข้าไปอ่านค่ะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ